เห็ดก็อยากออกอยากออกแต่ฝนก็บ่ตกบ่ตก เนาะเฮ้อ อืม มึงดูพี่น้องพอแล้วเด้อมาขี่ซื่อๆได้เนี่ย มาขี่ซื่อๆอยู่ตรงพุ่นอีก บายเดี๋ยวเราเริ่มลุยกัน เอ้า เกียบบ่มาเนาะป้าน้อย เอ้า
โอ้
เทศเทศเทศ
มามามา
เฮาได้เฮาได้เฮาได้จกก้อนหมู่แล้วเฮาได้งัดก้อนหมู่แล้ว
แรก อืม อืม เสียมน้อยทั้งรถนี้ป่ะ
บ่บ่ได้เอาเสียมน้อยมา
อืม อื
เนี่ย
ม
ได้แล้วนะเฮามื้อนี้ งัดดี มันจะออกอยู่แต่ว่ามันดินมันแห้งโพด
มันแห้ง อืม
ดินมันแห้งโพด ขามันก็เซิงกินนั่นเนาะ
อืม
ถ้าฝนตกให้นี่โอ้ปะทุเลยเด้นี่
อืม
นั่นน่ะดินแข็งหลายดูเบิ่งป้าน้อยดูเบิ่งดินแข็งหลายดู
อืมอืม
ก็อั้น
กินแล้ว
เบิ่งอันนี้ดูดินแตกผู้อยู่ดูเพียป้าน้อยเบิ่งเพีย
อืม
น้อยเบิ่ง
อืม
เบิ่งดินแตกผู้อยู่อยู่เพีย เนี่ยอยู่ หักดินแข็ง พุ่นเด้ออีกอะพุ่นน่ะ
อืม น้อง รอบแรกของปี
น้อยเบิ่งยุงกัดกูดู น้อยเบิ่งดูตีดูบ่ได้เบิ่งยุงดูอื้อหื
โอ้โห
อ ยุงอะ
ยุงก็พออยู่
เบิ่งทางหลังเลยเด้อ เพีย นี่แตกผู้อยู่อยู่ เพียทางนี้ก็แตกผู้อยู่ดูปะน้อยดูปะน่ะ ดีนะย่างมาเบิ่งกันนะ ไฟไหม้มันสิออกบ่น้อเหลียวมา แม่นบ่น้อวะ กำลังพอดีเลยถ้าบ่แวะนี่บานเบิดเน่าเบิด
อืม อืม
ถ้าฝนตกให้ยีดอกใหญ่กว่านี้นะมันแรงโพด
อืม อืม
ขาหักแต่ไปเอาทั้งพุ่น ขาใหญ่ดี
โอ้
โอ้ ขาใหญ่ดีแท้ ขาใหญ่ขาใหญ่ ป้าน้อยเบิ่งยุงดู ป้าน้อยตีดู อื้อหือ
เรียก มาเก็บเห็ดเป็นไทย
อืมมีอันแข็งดี ขาใหญ่ดีเนาะ หักก็ดันด้นขึ้นมาดีมันแข็ง อื้อหือยุง อักอีกแล้ว
วิดีโอในเพียง เจือเบิ่งอันนี้บ่เจอ
ติ อย่าเหยียบนะเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
แม่ก็บ่ปานนั้นดอกเนาะเห็นมาก็ได้
เห็นบ่เนี่ย อุ้ย อืมดอกงามกำลังงามเด้ เสียดายแต่อันฝนบ่ตกใส่มันเนาะมันแล้งเนาะ
มันแรงเนาะ
เคลียร์เบิ่งดีๆนะ บ่เลิกดอกเนาะ
อืม
ต่อให้เลิกก็เหนียว มีดก็ดิ นึกว่าจะลืม อืม
โอ้ คุ้ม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  คุ้มที่พาแวะ
คุ้มค่าเนาะ เก็บบ่พาแวะเนาะ
อืมอืม ถ้ามึงบ่แวะมันคือกูบ่ได้
อืม เพราะว่าบ่เข้ามา
เออ ที่แรกกูว่าจะจอดตั้งแต่พูดแล้วกู แลดตะเลือดหน่อยนึงแล้วนึกได้เออ แล้วแล้วแล้ว
น้ำเกาะ ลมบุเลยเนาะ
ไม่จบ
ปวกนั่นแหล้ว เอาละลองเบิ่งมีบ่ในป่านั่น เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางพุ่นกันเด้อ